สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพบกับไทยชามนะคะ ชีวิตของไทยชามแพ็คลงกระป๋องกระเป๋า กล่องเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ชีวิตคือการเดินทางการเดินทางของไทยชาม เสน่ห์ความเป็นไทยอยู่ที่ไหนใครๆก็รัก การเดินทางทั่วโลกนะคะ เดินทางจากประเทศไทยอ้อมโลกไปสู่ปานามา ปานามาย้อนกลับมาอเมริกาเข้ายุโรป ตอนนี้ยังไม่ได้กลับไทยเลยค่ะ เราพบกับ chapter ต่อไปของชีวิตนะคะ New Life Start ค่ะ ก็เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ชีวิตที่การเดินทางเราเดินทางไปถึงไหนค่ะ พบกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งดิ้งดอง ทักทายเข้ามาพบกัน chapter ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Så behøver jeg lære det.
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพบกับไทยชามแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ เราจะบอกว่าเรากำลังจะเดินทางไปใหม่ค่ะ บทชีวิตบทใหม่นะคะ New chapter of life starts อืมอ่ะน้องข้าวก็จะเริ่มโรงเรียนใหม่ คุณแม่ก็จะเริ่มโรงเรียนเรียนขับรถแล้วก็เริ่มทำงานใหม่นะคะ ทำอะไรยังไม่รู้แต่อาจจะแบบช่วงนี้ก็อาจจะทำยูทูบเบอร์ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจนะคะ ถ้าคุณแม่น้องข้าวเริ่มทำยูทูบเบอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้กำลังใจกันและกันขอกำลังใจนะคะ ขอกำลังใจเยอะๆเลย เพราะว่าตอนนี้แบบ โอ้โห ทั้งยุ่งทั้งอ่าหลายอย่างมากชีวิต ค่ะ คุณพ่อน้องข้าวก็จะเริ่มทำงานใหม่เหมือนกันค่ะ ชีวิตเริ่ม chapter ใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ โอ เค
Jeg kan så.
Skal vi sige bye bye nu?
Hej hej.
ขอบคุณครับก่อน Du skal ขอบคุณครับชื่อเห็นนะขอบคุณครับโอ เค เวนนี่แค่แค่ดูซีขอบคุณครับพ่อไทยขอบคุณมากครับ
Og jeg har stop. ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเอ่อ subscribe
Subscribe.
like me like me
Like me.
yeah.
มองหน้าต่างข้างบ้าน ค่ะ หน้าต่างบานที่หนึ่ง หน้าต่างบานที่สอง อพาร์ตเมนต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โล่งอย่างนี้ค่ะ โล่ง จากวันที่มาวันแรกนะคะ พื้นไม้อย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรเลย โล่งเตียง ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะแบบสะสมของกันได้มากมายก่ายกอง ขนกันเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ไม่น่าเชื่อ ดู ไอ้ที่ขนไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ขนนะ ขนใส่รถยนต์นะคะ นี่ นี่เราก็มองดูไปข้างนอกนะคะ ตู้คอนเทนเนอร์เขาก็จัดการขนย้ายกัน รถจักรยานของน้องข้าวก็จะใส่ไปด้วย เตียงเติงโซฟาโต๊ะตู้หนังสือตู้โชว์อะไรนะคะ ใส่ไปหมดแล้ว แล้วก็เหลือกองกองนั่นก็คือเราเอาขึ้นรถพรุ่งนี้ค่ะ ห้องนอนก็โล่งเหลือกับเราจะต้องทำความสะอาดดูดฝุ่นนะคะ นี่ นี่ค่ะ เข้ามาก็หน้าตาแบบนี้นะคะ เราอยู่กันตั้งแปดปีดูสิตรงนี้ พอจะย้ายเราก็รู้สึกคิดถึงนะ รู้สึกแปลกๆ ละครชีวิตบทใหม่ที่เตรียมกำลังจะเริ่มขึ้น ละครชีวิตบทนี้กำลังจะจบลงนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ที่มุมนี้หน้าต่างแสงส่องแสงออร่า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่คอมเมนต์ทักทาย ขอบคุณทุกกำลังใจ love love ดวงโตโตดวงใหญ่ๆ พลังบวกพลัง positive ต่างๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ